คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณเนสมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างทางตอนที่เพื่อนคุณเนสเนี่ยมาขอให้ไปช่วยขับรถให้ เรื่องราวที่พบเจอยังคงสร้างความหลอนที่ติดอยู่ในใจมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก10กว่าปีที่ผ่านมา รีสอร์ทที่ไม่มีใครเคยเห็น มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 7 กับสายของคุณเนสกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเนส
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
คุณเนสครับ ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
นครสวรรค์ครับ
อยู่ที่นครสวรรค์วันนี้ฝนตกไหม
ตกครับพี่
สบายสบายเลยดิ
ก็โอเคครับ
นะคุณเนสกับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลังเป็นหลักเลยครับ
ย้อนหลัง 100% เนาะ
100%ครับ
ไม่อยากจะบอกว่าวันนี้รู้สึกดีใจกับสัญญาณโทรศัพท์มากและชัดทุกสายจริงๆสายคุณเนสก็ชัดเหลือเกินดีฮะ อย่างเงี้ยเราจะได้คุยกันแบบชัดๆเต็มๆมันๆหน่อย
ครับ
เรื่องนี้คุณเนสครับ ย้อนกลับไปประมาณสัก10 กว่าปีที่ผ่านมา
ครับผม
ชื่อของสถานที่รีสอร์ทแห่งเนี้ย เราไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องไประบุถึงเขาเลยนะ
ครับ
เป็นยังไงครับ เรื่องของรีสอร์ทที่ไม่มีใครเคยเห็น เล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็ทีมงานทีมโค้ชเรดิโอทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เรื่องนี้ก็ผ่านมาประมาณ10 ปีครับ
ครับ
ปกติที่บ้านผมเนี่ยจะทำอาชีพค้าขายครับบ้านเราเปิดร้านอาหาร
อืม
ที่ร้านเนี่ยเราจะทำกันเองครับมีแม่เป็นแม่ครัว
ครับ
ร้านเราจะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้าถึง5 ทุ่มแต่วันนั้นเนี่ยที่เกิดเรื่องเนี่ยเป็นวันหยุดร้านครับ
อืม ครับ
ก็มีเพื่อนโทรเข้ามาหา เพื่อนคนนี้ชื่อเกิ้ลครับ
อืม
มีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้า เกิ้ลโทรมาขอให้เราช่วยขับรถพาไปทำงานในคืนนี้ครับ
ครับ
เพราะว่ารับงานแต่งหน้าเจ้าสาวไว้สองที่แต่รถของเกิ้ลเนี่ยเขาเสีย
อืม
ทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปทำงานได้
อืม
ก็ประกอบกับจังหวะว่าเราว่างพอดีเพราะว่าร้านปิด ก็เลยตอบตกลงไปว่าได้ครับ
อืม
ทีนี้เราก็มาคุยรายละเอียดว่าต้องไปที่ไหนบ้าง คิวแรกเนะครับงานจะอยู่ที่บ้านพุนกยูงอำเภอตากฟ้าครับ
อืม
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับ
ส่วนคิวที่สองเนี่ย จะอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
อืม
แต่ว่างานที่สองเนี่ยที่คุยกันนะเกิลบอกว่าให้เราแค่ไปส่งครับ
อืม
เราก็กลับได้เลยไม่ต้องรอรับ
อืมอืม
เพราะว่าเขาจะต้องดูแลทางเจ้าสาวต่อ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าให้เกิ้ลน่ะไปชวนน้องอีกคนนึงน้องชื่อภูนะครับ
อืม
ให้ไปเป็นเพื่อนเพราะว่าขากลับเนี่ยผมจะได้มีเพื่อน
อืม
เพื่อนกลับด้วย ตกลงกันว่าเราจะออกเดินทางกันประมาณเที่ยงคืนครับ
ครับ
พอคุยเสร็จก็วางสายไป
อืม
แต่ทีนี้ถ้าออกมาตามเวลาที่นัดกับเพื่อนเนี่ยก็เกรงใจที่บ้านเพราะโดยปกติเนี่ย เวลาร้านปิดคือวันพักผ่อนครับ
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยจะนอนกันค่อนข้างไว
ครับ
เวลาที่เราไขกุญแจเปิดประตูเนี่ยเสียงมันจะดังแล้วเขาก็จะตื่นกัน
อืม
ก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาก่อนเวลานัดครับ
ครับ
หลังจากที่เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเนี่ยประมาณสัก4 ทุ่มก็ขับรถออกมาจากบ้านเลยครับ
อืม
มาแวะหาอะไรกินที่ตลาดแล้วก็แวะเซเว่นครับเพื่อจะซื้อของกินเล็กๆน้อยๆติดรถ ดูนาฬิกาเนี่ยมันเพิ่งจะ5 ทุ่มก็ยังไม่ถึงเวลานัดครับ
อืม
ก็เลยขับรถมาจอดที่หน้าร้านของตัวเองนะครับ
ครับ
เพราะร้านจะอยู่ติดกับถนนใหญ่อยู่ในตัวตลาดเลยครับ
อืม
เราก็นั่งเล่นอยู่ในรถเปิดกระจกลงนิดนึงให้อากาศมันถ่ายเทเราก็ดับเครื่องก็ปรับเบาะนอน
อืม
แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆหาอะไรดูไปเรื่อยๆครับ
ครับ
สักพักหนึ่งครับพี่แจ๊ค มีความรู้สึกว่า รถเราครับด้านหลังที่ส่วนกระบะครับ
อืม
มันยุบลงครับพี่
มันมีคนขึ้น
เหมือนมีคนขึ้นเหมือนมีอะไรหนักๆที่มัน
อ่า
หล่นมาใส่กระบะครับ
อ่าอ่า
เราก็เลยลุกขึ้นครับแล้วก็หันไปดูครับพี่
อ่า
ก็ปรากฏว่าไม่มีใครครับมองกระจกซ้ายขวาก็ไม่เจออะไร
ครับ
แล้วช่วงนั้นถนนมันก็โล่งอะครับด้วยเวลานั้น
ครับ
ร้านค้าส่วนมากก็คือปิดกันหมดแล้ว
อืม
แต่ก็คือ งงๆแต่ก็ไม่ได้ติดใจ
อืม
เพราะเห็นว่าอาจจะคิดไปเองอะไรครับ มองดูเวลาเนี่ยมันใกล้จะเที่ยงคืนแต่ก็ยังมีเวลาอยู่
อืมอืม
เราก็นอนต่อครับเล่นโทรศัพท์ต่อ
อืม
สักพักนึงครับพี่กำลังดูอะไรเพลินๆอ่ะก็ตกใจเพราะว่ามีคนมาเคาะกระจกครับพี่
อ่า
มีคนมาเคาะกระจกหันไปก็เป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรานะครับพี่
อ่า
เขาเห็นว่าเรามาจอดรถอยู่ตรงหน้าร้าน
ครับ
ก็เลยวิ่งข้ามถนนมาหาก็มาคุยกัน ก็ถามว่าเราจะไปไหนเพราะ เราก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาเกิ้ลไปแต่งหน้าครับ
อืม
ทีเนี้ยพวกเขาอะกำลังจะไปนั่งเล่นกันที่ร้านเหล้าไปนั่งฟังเพลงครับ เขาก็ชวนเรา
อืม
ให้เราไปนั่งกับเขาก่อนเพื่อถึงเวลานัดแล้วก็ค่อยไป
ครับ
แต่ด้วยตัวเราเนี่ยกลัวว่าจะติดลม แล้วก็จะเสียเวลาก็เลยบอกว่าเออไม่ไปดีกว่าเดี๋ยว ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ
อืม
ก็เลยแยกย้าย แยกย้ายแล้วก็ขับรถไปรับเกิ้ลกับน้องภูที่บ้านเลยครับ
ครับ
พอถึงที่บ้านเกิ้ลเราก็ขนของขึ้นรถแล้วก็ออกเดินทาง ระยะทางจากที่บ้านเกิ้ลไป บ้านงานที่แรกนะครับประมาณ25 กิโลครับพี่
อืม
ใช้เวลาวิ่งนะไม่นานมากเพราะว่าถนนมันโล่ง
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีรถวิ่ง มาถึงจุดหมายแรกเนี่ยเราก็ยกของลงเรียบร้อยเพื่อที่ให้เกิ้ลเนี่ยเริ่มงาน
อืม
เกิ้ลก็ทำงานไปเรื่อยๆจนงานแรกก็เสร็จผ่านไปได้ด้วยดีครับพี่
อืม
ตามกำหนดเวลา
ครับ
เราก็เคลียร์ของเก็บของขึ้นรถดูเวลาก็ประมาณตี 2
อืม
ก็โอเคเราก็เดินทางไปอุทัยธานีต่อ
ครับ
ก็คุยกันว่าเราต้องถึงอุทัยธานีไม่เกินตี 4ครับพี่
อืม
ทีนี้ ตอนที่ขับรถออกมาก็ให้น้องภูนอนในส่วนของด้านแคปหลังอะครับพี่หลังคนขับ
ครับ
น้องเขาก็นอนไปเพราะว่ามันตี 2แล้ว
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นผมนั่งคู่กับเกิลมา
อืม
เราก็วิ่งกลับเส้นทางเดิมครับพี่ผ่านอำเภอตาคีเพื่อจะเข้าถนนสายเอเชีย
อืม
มุ่งหน้าไปที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีต่อครับ
ครับ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมกับเพื่อนนะไม่เคยไปเลยที่อำเภอทับทันเนี่ย
อืม
ก็เลยให้เกิลเนี่ยเปิด GPS เพื่อจะนำทางโดยใช้พิกัดที่เจ้าสาวส่งมาให้ทางไลน์ครับเพื่อนำทาง
อืม
สรุปปลายทางที่มันขึ้นมันไม่ใช่อำเภอทับทันครับพี่
ครับ
มันคืออำเภอสว่างอารมณ์ เป็นเขตติดต่อกับอำเภอทับทัน
อ๋อ
ทีนี้เราก็ขับรถไปเรื่อยๆจนเข้าในตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ
ไปตามทางที่ GPS บอก GPS ก็บอกให้เราเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อืม
เพื่อไปเส้นทางอำเภอทับทันครับพี่
ครับ
ตอนนั้นที่ขับรถมันค่อนข้างมืดแล้วเราก็เลยขับไม่ได้ไวมากเพราะเราไม่ชินเส้นทาง และทางที่ไปมันก็ค่อนข้างคดเคี้ยวพอสมควรครับ
อืม
โดยเวลาตอนนั้นมันก็ดึกแล้วบรรยากาศก็มืด นานๆทีถึงจะเจอแบบบ้านคนบ้างข้างทางเลยครับพี่
อืม
แต่ระหว่างที่ขับไปก็จะคอยสังเกต จุดหลักๆว่ามีอะไรผ่านตรงไหนบ้างเพราะว่าเดี๋ยวขากลับเราจะต้องขับกันแค่2คนนะครับ
อืม
ซึ่งน้องเขาหลับเขาไม่ได้ช่วยดูทางอยู่แล้ว
ครับ
พอเข้าถึงตัวอำเภอทับทันครับพี่ GPS บอกให้เราอะเลี้ยวซ้าย
อืม
พอเลี้ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอสี่แยกไฟแดงครับพี่ ตรงสี่แยกไฟแดงมันมีป้ายบอกว่าเป็นแยกทับทันครับเป็นป้ายสีน้ำเงินว่าแยกทับทัน
ครับ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีปั๊มปตท.อยู่ครับ
อืม
พอช่วงที่เราติดไฟแดง GPS ก็บอกว่าให้เราเลี้ยวขวา
อืม
พอสัญญาณไฟเขียวเสร็จปุ๊บ เราก็เลี้ยวขวาตามที่ GPS บอกครับ
อืม
วิ่งตรงไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอเซเว่นครับพี่เซเว่นอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับ
รถก็ผ่านเซเว่นไป ตรงไปอีกสักพักหนึ่งเราก็เจอเป็นโลตัสเอ็กเพรสครับ
อืม
อยู่ฝั่งเดียวกันเลยครับ
อืมอืมอืมไม่ต้องลง
ครับ
detail เยอะนะ
ได้ครับ
อ่านี้เริ่มลง detail เยอะแล้ว <laughs> ครับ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 
ครับ พอขับเจอ
อ่าอ่าอ่า
ตรงที่ลง detail เพราะว่าขากลับเนี่ยเราเหมือนจำรายละเอียดครับพี่ว่าต้องกลับยังไง
อ่า อ่าไม่มันเป็นร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งก็ได้นะไม่ครับครับครับอืมอืม
ได้ครับ พอขับไปเนี่ยก็เจอร้านสะดวกซื้ออีกร้านหนึ่งจะอยู่ตรงสามแยก
เออเออเออ อ่า
ครับขับตรงไปอีกสักพักหนึ่งครับพี่
อ่า
มันจะมีไฟด้านหน้าทางด้านขวามือนะครับ
ครับ
ที่มองเห็นพอใกล้เข้าไปจะเห็นว่ามันเป็นรีสอร์ทครับพี่
อืมอืม
เป็นรีสอร์ทลักษณะของรีสอร์ทเนี่ยคือมันเป็นไฟสีเขียวครับติดไฟสีเขียวสัญลักษณ์
อืม
กับตัวชื่อรีสอร์ทเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกันครับพี่
อืม อืมอืมอืม
ก็สังเกตก็เป็นจุดสังเกต
ครับ
เราก็ขับตรงไปอีก แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันมืดจริงๆพี่แม้แต่รถสวนสักคันก็ไม่มีเลย
อืม
พอสักประมาณสักพักหนึ่ง GPS ขึ้นว่าอีก200 เมตรอะครับพี่ให้เราเลี้ยวขวา
อ่า
ก็ดูนาฬิกามันก็ประมาณตี 3แล้วครับพี่
อ่า
ก็โอเคก็น่าจะใกล้ใกล้ทางแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
พอใกล้ถึงทางแยก GPS ก็บอกให้เราเลี้ยวขวา
อ่า
ตรงทางที่เราจะเลี้ยวเข้าไปครับพี่ลักษณะมันเป็นซุ้มประตู เป็นเหมือนซุ้มทางเข้าอะครับพี่ที่มันไม่เสร็จสร้างไม่เสร็จ
อ่า ครับ
เป็นเสาด้านซ้ายขวาเป็นปูนแบบเปื่อยๆแล้วก็มีคานด้านบนครับ
อืม
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เลี้ยวเข้าไปตามทางครับพี่
ครับ
ตรงเข้าไป ทางที่ไปมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นทางลูกรังครับพี่
อืม
ซ้ายมือก็จะมีเป็นร่องน้ำขวามือก็เป็นทุ่งนา
อืม
แต่ก็ไม่มีบ้านคนเหมือนเดิม
ครับ
เราก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ GPS ก็ขึ้นเตือนให้เราเลี้ยวขวาครับพี่
อืม
ในตำแหน่งที่เราถึงเนี่ย GPS ให้เราเลี้ยวขวาแต่เรามองไปเนี่ยเราไม่เห็น
ครับ
ทางที่จะเลี้ยวได้เลย
อืม
เราก็เลยตัดสินใจขับตรงไปครับ
อืม
ตรงไปอีกสักพักหนึ่งสัญญาณ GPS มันขึ้นเตือนว่าเราอะเลยทางที่เขาให้เลี้ยวแล้ว
ก็มันไม่มีทางเลี้ยวอ่ะ
แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ขึ้นบอกให้เราเนี่ยกลับรถ
เออ เออ
กลับรถ เราก็มองหน้าเพื่อนเราก็บอกงั้นเดี๋ยวหาทางกลับรถแล้วกัน
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจครับกลับรถ
อืม
กลับรถพอมาถึงตำแหน่งเดิมครับพี่ GPS ขึ้นเหมือนเดิมเลยครับ ให้เลี้ยวซ้าย
อืม
เราก็คือเหมือนแบบ GPS น่าจะมั่วแล้วครับพี่เพราะว่ามันไม่มีทางที่แบบจะสามารถเลี้ยวได้เลยอะ
อืม อ่า
ก็ตัดสินใจขับ เลย
อ่า
ไปอีกขับตรงต่อไป
ครับ
GPS ก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ
อืม
ว่าเราเลยแล้วให้เรากลับรถ
ครับ
ทีนี้พี่มันก็ใกล้เวลาแล้วครับตี 3กว่าเพราะว่า
อ๋อ
เวลาที่เรานัดกับทางเจ้าสาวเนี่ยคือตี 4
ครับ
ก็เลยตัดสินใจกลับรถอีกรอบหนึ่งเราวนอยู่นั้นประมาณ3รอบครับพี่ จนรอบสุดท้ายเนี่ย พอถึงตำแหน่งเดิม GPS ก็ขึ้นเหมือนเดิมครับ
อืม อืม
ให้เลี้ยวขวา
อ่า
เราก็บ่นกับเพื่อนจะเลี้ยวทางไหนได้มันไม่มีทางจะเลี้ยวไปทางไหนอะไรเงี้ย
อืม
แบบเราก็หงุดหงิดด้วยพอพูดเสร็จครับพี่เพื่อนก็ชี้ว่านั่นไงทาง
เออ
ชี้ไปฝั่งเราครับพี่ด้านขวามือว่านั่นไงทาง
อ่า อ่า
เราก็หันไปมองตามที่เพื่อนชี้ครับพี่มันก็มีทางจริงๆครับ
อ้าว
มันมีทางแต่เป็นลักษณะเหมือนทางลงไปจากถนนที่เราอยู่ครับพี่
อืม
เราก็เลี้ยวเหรอ เพื่อนก็บอกเออเลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวก็เลี้ยวก็ตัดสินใจครับพี่หักรถ
อ่า อ่า
เลี้ยวขวาลงไปครับ ทางมันก็กว้างพอที่รถกระบะคันหนึ่งจะไปได้ครับพี่
อ่า
แต่พอวิ่งไปสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งในความรู้สึกของเราที่เป็นคนขับเนี่ย บรรยากาศมันเริ่มแบบทางมันแคบลงครับพี่
ครับ
แล้วที่เราเห็นว่าเป็น ต้นข้าวทุ่งนามันเริ่มเป็นต้นหญ้าที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นครับพี่
อืมอืม
ณเวลานั้นน่ะ จะถอยก็ไม่ได้
ครับ
เดินหน้าก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
อืม
กลัวรถจะตกทุ่งนาก็ คุยกันว่าเอายังไงดีก็จอดจอดครับพี่
ครับ
แล้วก็นึกถึง หลวงปู่ครับ
อืม
หลวงปู่ที่ มีอยู่ในรถครับ
อืม
ก็หยิบพระหลวงปู่ศรีขึ้นมาครับพี่
ครับ
แล้วก็ยกมือพนมว่าขอบารมีหลวงปู่เนี่ยช่วยนำทางให้เราไปถึงจุดหมาย
อืมอืม
แล้วก็พาเรากลับบ้านได้โดยปลอดภัยครับพี่
ครับ
หลังจากที่เรายกมือไหว้หลวงปู่เสร็จปุ๊บ เกิ้ลอีกเหมือนกันพี่
อืม
เกิ้ลก็บอก ไฟทางเกิ้ลก็ชี้ไปด้านหน้ารถครับพี่ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันไม่เห็นเลยต้องบอกไม่เห็นจริงๆ
อ่า ไม่มี
ไม่เห็นครับพี่
เออ
มันเห็นแต่แบบทุ่งนาป่ามืดๆเลยครับ
เออ
เกิ้ลชี้ก็จะเป็นไฟทางสีส้มที่ตามทางทั่วไปครับพี่
ครับ ครับ
ก็โอเคก็ใจชื้นขึ้นมาณ วินาทีนั้นนะครับพี่เรานึกว่าเราหลง
อืม
ด้วย GPS พาเรามาหลงครับพี่
ครับ
ก็ตัดสินใจขับตรงขึ้นไป พอถึงตรงจุดที่เป็นไฟสีส้มก็ขึ้นถนนได้ครับพี่
อืม
GPS ก็บอกให้เราเลี้ยวขวาครับ
ครับ
พอเราหักรถเลี้ยวขวา ไม่ถึง10 นาทีครับพี่ ก็จะมาถึงสี่แยกสว่างอารมณ์ครับ
อืมอืมอืม
แล้ว GPS เนี่ยก็ขึ้นว่า ถึงจุดหมายแล้วครับพี่
อืม
ณตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่รู้ว่าบ้านเจ้าสาวอยู่ตรงไหน
ครับ
ก็ให้เกิ้ลเนี่ยทำการโทรติดต่อบ้านเจ้าสาวครับพี่
อ่า
เราก็ขับวนตรงสี่แยกนั้นน่ะ
อ่า
แต่ที่สังเกตได้หลักๆคือตรงที่เราจอดรถน่ะฝั่งด้านขวามือจะเป็นปั๊มน้ำมันพีทีครับ
อ่าอ่า
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นป้อมตำรวจครับพี่
อ่า
พอเราวนรอบหนึ่งแล้วกลับมาจอดที่เดิม
ครับ
ก็เป็นจังหวะที่เกิ้ลเขาโทรติด กับทางบ้านเจ้าสาวพอดีครับ
อืมอืม
เขาก็บอกว่าให้เราอ่ะเลี้ยวซ้ายครับพี่พอเลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บก็จะเจอซอย
อืม ครับ
ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งก็ถึงบ้านเจ้าสาวเลยครับพี่
อืมอืม
พอทีนี้เราจะต้องกลับ เราก็เลยเปิด GPS
อ่า
ตั้งจุดหมายปลายทางว่าอำเภอตาคีเพื่อที่จะกลับบ้านครับพี่
ครับ
ผลปรากฏว่าทางที่เขาให้เราไปเนี่ยก็คือฝั่งตรงข้ามจากทางที่เรามาครับพี่แจ๊ค
อืม อืม
ทางป้อมตำรวจอะครับพี่ที่บอกไปเมื่อกี้นี้
ครับครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรครับพี่เราก็เรียกน้องภูให้กลับมานั่งข้างหน้าคู่กับเรา
อ่า
ก็ส่งเกินไว้ที่นั่นเสร็จปุ๊บเราก็ออกเดินทางกลับเลยครับพี่ตี
ครับ
4กว่าๆระหว่างที่เราขับมาเรื่อยๆครับพี่แจ๊ค เราเข้าใจว่า มันเป็นคนละทางเลยครับพี่
อืม
เราขับไปเรื่อยๆแต่สิ่งแรกที่ทำให้เราตกใจและก็แปลกใจก็คือเราเจอรีสอร์ทครับพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
เราเจอรีสอร์ทด้านซ้ายมือครับ
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับแจ๊คเพราะเรามาจากคนละทางครับ
อ่า
หลังจากที่เราเจอรีสอร์ทแล้วเราก็ยังแบบเดี๋ยวถ้าข้างหน้าเราเจอร้านสะดวกซื้ออีกอะแปลว่าเรากลับทางเดิมครับพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
สิ่งที่เราเจอด้านขวามือก็คือร้านสะดวกซื้อ
เจอจริงๆอ่า
ร้านที่สามตรงทางแยกครับพี่
อ่า
แล้วก็ตัวโลตัสครับพี่
ครับ
แล้วก็ร้านสะดวกซื้อที่เราเจอครับสามร้านติดกัน
อ่า อ่า อ่าอ่า
จนกระทั่งมาถึงปั๊มปตทครับพี่
อ่าโอ้โหเอาทุกแบรนด์เลยนะคุณเนสนะ
ใช่ครับพี่
ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ต้องพูดชื่อเขาทุกแบรนด์
จน ครับ
<laughs> ครับ
จนเราเจอพวกเนี้ยครับพี่เราก็เดินทางกลับบ้าน
อ่า <laughs> ใช่ครับพี่ เออเออเออ
โดยที่
อ่า
เราคิดแล้วแหละว่ามันไม่ปกติครับ
เออครับ
แล้วหลังจากนั้นผ่านมาก็ลืมเรื่องนี้ไปแล้วครับพี่แจ๊ค
อ่า อ่าอ่า
ลืมเรื่องนี้ไปแล้วจนประมาณสัก3 เดือน
อ่า
ก็ร้านปิดคุณแม่ชวนไปไหว้พระ
ครับ
แล้วคือท่านอยากจะไปไหว้ที่วัดกระดีนอกครับ
อืมอืมเอา
ที่อุทัย
เอาเอาเอาชื่อวัดอีกเอาเอาเอาครับอืม
เราก็เลย ตัดสินใจไปครับ ไปที่นี่แต่พอเราขับรถไปนะครับเรานึกขึ้นได้ว่ามันเป็นทางเนี้ยมันคุ้นมากเลยครับพี่
อืม อืม อ่า
มันเป็นเหมือนทางที่เรามาในคืนนั้น
อ่า
หลังจากที่เราทำธุระไหว้พระเสร็จเรียบร้อยเราก็บอกแม่แต่ยังไม่ได้เล่าให้คุณแม่ฟังนะครับ
อ่าอ่า ครับ
ว่าวันนั้นเราเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เราก็บอกเดี๋ยวขอขับรถไปดูอะไรสักนิดนึง เราก็ออกจากวัดครับพี่ก็ตรง
อืม
มุ่งหน้าไปทางอำเภอสว่างอารมณ์นั่นแหละครับ
อืม
แต่เราไม่ได้ขับเร็วนะครับเพราะเราอยากจะมองข้างทางว่าเราจะเจอ
ครับ
พวกนี้ไหม ระยะทางตั้งแต่วัดจนกระทั่งถึงสี่แยกสว่างอารมณ์นะครับพี่แจ๊ค
อ่า
เราไม่เจอรีสอร์ทเลยครับ
อ่า
และเราก็ไม่เจอทางเข้าที่มันเป็นซุ้มประตูด้วยครับพี่แจ๊ค
อ่า
ทั้งขาไปและขากลับไม่เจอครับ
อ้าวครับ
ไม่มีครับ
อืม
แล้วก็ได้ถามกับคนพื้นที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนพื้นที่ที่มาอยู่อำเภอตะคี
อืม
แต่จะต้องไปทำงานที่นั่นทุกวันคือเช้าไปเย็นกลับครับ
ครับ
สิ่งที่เราเล่ามาไอ้ตัวร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันมีหมดครับ
อ่า ยกเว้นรีสอร์ท
แต่ไอ้ตัวรีสอร์ทที่เราเล่าให้เขาฟังเนี่ยมันไม่มีครับ
อ่า อ่า
นี่มันก็เลยเป็นเรื่อง ที่มาเล่าให้ฟังครับ
รีสอร์ทที่ไม่มีใครเคยเห็น
ครับผม
มันเหมือนมันผุบผุบโผล่โผล่เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวไม่เห็น
ครับ คือมันเหมือนจะเจอช่วงกลางคืนนะครับพี่แล้วก็พาเราเข้าไปในทางที่เราไม่เคยไป
เออเออ เออ เออซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าไอการนำทางเข้าไปที่รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอะไรก็ไม่รู้
ในความรู้สึกนะครับพี่แจ๊คจากโดยส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงหน้าร้านที่มันเหมือน
อืม อืม อืม
มีใครขึ้นรถอะครับพี่
อืม
เขาอาจจะเป็นอะไรที่นำทางเราไปตรงจุดนี้ครับพี่
อ่าเหมือนกับเขาเป็นสื่อในการนำทางเข้าไปในที่ที่ไม่มีใครเคยเห็นเหมือนเป็นมิติทับซ้อน
ใช่ครับพี่ ใช่ครับเหมือนเขาอาจจะแบบ
ไม่รู้ไม่รู้ เออ
อาจจะติดรถกลับไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ในความรู้สึกของตัวส่วนตัวนะครับ
เออ เออ เหมือนอยากจะให้เราผ่านตรงนั้นเพื่อที่เขาจะลง
ใช่ครับ
แต่พอกลับมาปุ๊บไม่เจอแล้ว
ใช่ครับ
เออซึ่งเราก็ถามทุกคนเฮ้ยพี่มันมีรีสอร์ทชื่อนี้ชื่อนี้ไหมปรากฏไม่มี
ไม่มีครับ
แถวนั้นคือมันไม่มีอะไรที่มันเป็น รีสอร์ทเลย
แต่ที่แปลกใจโดยส่วนตัวที่แปลกใจก็คือระยะเวลาที่เราหลงตรงนั้นนะครับพี่มันเกือบจะตี
อ่า อ่า อ่า
4แล้วน่าจะประมาณตี 3:50ครับพี่
อ่าอ่า
แค่10 นาทีมันไม่มีทางที่เราจะแบบวิ่งอ้อมจากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งได้ครับ
อ่า
เราก็เลยงงว่าทางที่เรามากับทางที่เรากลับเนี่ยมันทำไมถึงผ่าน หลายๆที่ที่มันเหมือนกันนะครับ
มันเหมือนกันแต่มันมีบางอันที่มันไม่เหมือนกันไง
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งตำแหน่งต่างๆเนี่ยไอ้พวกที่มันควรที่มันจะอยู่เช่นพวกร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆมันอยู่ตำแหน่งที่เดิมถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนมันคือถนนเส้นเดิมแต่บางสิ่งที่มันหายไปก็คือรีสอร์ทเนี้ยมันควรที่จะอยู่ตรงนี้แต่มันหายไป
ใช่ครับ ครับ
แล้วรถเราที่เราเข้าไปในนั้นเนี่ย เราเข้าไปในไหน
เออ มาหาไม่เจอเหมือนกันครับพี่แจ๊ค
เออนั่นแหละมันเป็นคำถามไงมันเป็นคำถามว่าเราเข้าไปในไหนเข้าไปได้ยังไง
คนไปดูแล้วเนี่ยไม่มีเหมือนกัน เพราะระหว่างทางที่เราวนไปดูเนี่ยมันไม่มีทางเข้าเลยครับพี่แจ๊ค
อ่า ก็ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่าเราเข้าไปได้ยังไงไงเหมือนมันเป็นอ้าว
ถ้า มันไม่มีจุดสังเกตนะครับพี่แจ๊คเราก็คงจะงงกับตัวเองแต่ทีนี้คือสิ่งที่เราเข้าไปมันมีเป็นซุ้มประตูมันน่าจะเป็นจุดที่แบบทำให้เราสังเกตหรือเจอง่ายขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งณจุดเนี้ยมันไม่มี
นะครับ เออไม่รู้ว่าไอ้เข้าไปมันเข้าไปจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ ทางถนน ลูกรังหรือมันเป็นทางที่คนไม่ได้ใช้แล้วแล้วมันไปทะลุอีกทางไม่รู้ แต่มันแปลกจริงสำหรับเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับ
เออนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดคุณเนสครับของรีสอร์ทที่ไม่มีใครเคยเห็น
ครับขอบคุณครับพี่แจ๊ค
เออนะอ่ะขอบคุณแล้วอ่ะขอบคุณมากคุณเนสที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว